ค้าก็ปรึกษาแอดมินมาว่าใกล้ออกพรรษาแล้วมีงบ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย จะต้องใช้ชุดไหนดี อันนี้เลยฮะลูกค้างบ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เป็นชุดสองคูณสองนะลูกค้าเลือกได้นะถ้าลูกค้าเอาเบสนุ่มๆก็ต้องเป็นตัวออเดอร์หกถ้าลูกค้าชอบกระแทกก็ต้องเป็น บี วี แต่ดอกตัวเดียวกันนะดอกห้าร้อยวัตต์ตัวเดียวกันเสียงกลางสามร้อยวัตต์เป็นตัวคางหมูแหลมจรวด power ตัวหนึ่ง pre ตัวหนึ่งนะ pre นี่ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้นะในงบ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เก็บเงินปลายทางนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเครื่องก็จะรับกันให้ลูกค้าหนึ่งปีนะตัวนี้ก็จะเป็นงบ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย เสียงกลาง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เนี่ยมันจะเป็นสามร้อยวัตต์ถ้าลูกค้าจะเอาดังชัดขึ้นแรงขึ้นก็ต้องเป็นสี่ร้อยนะตู้มันก็ออกอีกทรงหนึ่งนะลองถามแอดมินดูนะก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ลูกค้าก็เลือกได้ระหว่างออเดอร์หกกับ บี วี นะฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะก็เครื่องก็รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีพร้อมสายพร้อมเปิดเลยนะถัดมาก็ถ้ามีงบไม่เกิน สองหมื่น ก็จะเป็น power สองตัวละเบสนี่ก็เลือกได้นะ ออเดอร์หกกับ บี วี สิบห้า นิ้วเหมือนกันเป็นเสียงกลางสามร้อยวัตต์แหลมจรวดแต่ตัวนี้จะเป็น power สองตัวละ power หนึ่งหกห้าก็จะมาขับเบส power หนึ่งหกห้านี่พันวัตต์ตัวบนก็ไปทำเสียงกลางสามร้อยวัตต์เป็นรุ่นห้าสี่ห้าก็เป็นระบบสเตอริโอไปเลยฮะอยู่ในงบ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะตัวนี้ก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็เบส บี วี ออเดอร์หกเนี่ยดอกตัวเดียวกันเลยนะเสียงกลางนี่จะเป็นเสียงกลางโรงแรมนะเป็นสี่ร้อยวัตต์จะมี network อยู่ข้างในด้วยเป็นไม้อัดนะตัวนี้ตากฝนได้เฉพาะเสียงกลางนะแต่ตู้เบสตากฝนไม่ได้นะ power ก็ใช้ตัวหนึ่งหกห้า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะงบ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะลูกค้าเป็นชุด rack มีไมค์อย่างดีเลยนะมี pre มี power power ตัวหนึ่งหกห้านี่แหละเบสก็ลูกค้าเลือกได้อีกละแต่เสียงกลางตัวนี้จะเป็นเสียงกลางโรงแรมนะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางไมค์ก็ตัวท็อปเลยนะถ้าลูกค้ามีงบ สองหมื่นสาม สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ลูกค้าจะได้ตู้เป็นตู้เบสเป็นสิบแปดละก็ลูกค้าเลือกได้ถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆก็ต้องเป็นตัวนี้ออเดอร์หกลูกค้าชอบกระแทกกระแทกเบสหนักๆก็ต้องเป็น บี วี เสียงกลางก็เป็นทรงคางหมูนะลูกค้าเพราะว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นสามสิบหกก็มี pre pre ก็เชื่อมต่อบลูทูธเล่นการ์ด ยู เอส บี พร้อมสายพร้อมเปิดเลยนะเฉพาะชุดนี้นะลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองจะรับประกันหนึ่งปีเฉพาะเครื่องปรุงดอกจะไม่รับประกันนะถัดมาก็ลูกค้ามีงบ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ตัวนี้เป็นสิบแปดฮะเสียงกลางเป็นสี่ร้อยวัตต์มันก็เหมือนกับในชุด สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ไม่ครับลูกค้าตัวนี้จะเปลี่ยน power นะเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แปด แล้ว เอ็กซ์ แปด นี่เป็นตัวแรงฮะตัว หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ถ้าลูกค้าชอบแรงๆลูกค้าอัพมาเลยฮะชุดนี้ก็เหมือนกันฮะลูกค้าสิบแปดนี่สองคูณสอง สี่คูณสี่ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะตัวนี้ก็เป็นเบสสิบแปดเหมือนกันเพราะว่าเป็นสามสิบหกยังมี pre เชื่อมต่อบลูทูธได้คาราโอเกะนะชุดนี้ก็จะแพงที่เสียงกลางนะเสียงกลางตัวนี้เป็นสิบห้านิ้วโรงแรมนะมี network อยู่ข้างใน สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ราคานี้ก็คือลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะถัดมาก็เป็นงบ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็ได้สิบแปดเหมือนกันแต่กลางสี่ร้อยวัตต์แต่ชุดนี้มันจะเป็นชุดร้องเพลงคาราโอเกะอยู่ใน rack แปด ยู นะเพราะว่าตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็ยังมี pre มีไมค์ตัวท็อปนะใน rack ก็ยังมีรางปลั๊กด้วยโรงงานต่อให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะลูกค้า สามห หมื่นสามพันเก้าร้อย คุณลูกค้าก็ต้องออกค่าขนส่งเองถัดมาก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดน้องเล็กฮะลูกค้าน้องเล็กเนี่ยก็จะเป็นเบสเป็น สิบสองละดอกตัวนี้เป็น สามร้อย วัตต์นะของปั๊มนะแต่เสียงกลางเป็น สิบ นิ้วฮะเสียงกลางก็ สองร้อยห้าสิบ วัตต์เป็นแหลมดอกเดียวนะเป็นแหลมเปโซ่ราคาทั้งชุดนี้นะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน ถ้าเกิดลูกค้าชอบชุดไหนนะมีงบหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งติดต่อแอดมินของเฮียต้อยได้เลยเฮียต้อยจะจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยฮะลูกค้าบอกมาเลยเลยจะให้จัดแบบไหนจะเพิ่มอะไรโรงงานเฮียต้อยจะจัดให้ได้ทุกอย่างเลยนะลูกค้า
ปรีตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ากำลังมาแรงสุดๆเลยนะใครที่กำลังมองหาปรีตัวนี้เป็นปรีบลูทูธด้วยสามารถเชื่อมต่อนะครับ connect กับที่บลูทูธได้นะฮะคุณลูกค้าสามารถปรับจูนในเรื่องของมิกเซอร์ต่างๆตรงนี้นะครับบอกเลยว่าดีมากมีลูกค้ามาเล่าให้ฟังบ่อยนะว่าไปใช้เนี่ยครับไม่ไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านเพื่อนข้างบงข้างบ้านนะครับคุณลูกค้าต่างให้ความไว้วางใจเออต่างให้ความไว้วางใจแบบว่าซื้อไปแล้วใช้ไปแล้วรู้สึกว่าดีนะครับมีแต่คนมาชมเลยว่าโอ้โหทำไมเครื่องเสียงนี่ดีจังใครดูอยู่ตรงนี้สนใจอยู่นะจัดหนักจัดเต็มกันไปได้นะครับผมตรงนี้จะมีส่วน ยู เอส บี สามารถเชื่อมต่อไมค์นะครับได้สองช่องเลยที่ตั้งอยู่ตรงนี้คือปรีกับ power นะครับที่อยู่ตรงกลางตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวนะครับห้าสี่ห้าจากกำลังขับแปดร้อยวัตต์แท้นะฮะส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นตัวหนึ่งหกห้านะครับกำลังขับ หนึ่งพัน วัตต์ก็สามารถจับคู่ได้ไม่ว่าจะเป็นคู่ปรีกับตัว power แปดร้อย วัตต์หรือว่าตัวปรีกับตัว power นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ตัวปรีตัวนี้นะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ห้าสี่ห้า ประมาณ สามพันสามร้อย หนึ่งหกห้า ประมาณ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ นะครับคุณลูกค้าหรือว่าใครอยากจะดูของจริงนะครับคุณสามารถไปดูได้เลยที่เอกชัยหนึ่งร้อยสิบนะครับในร้านนากาชิของทางเรานะ power ข้างล่างกี่วัตต์ตัวกลางแปดร้อยวัตต์นะครับผมตัวรหัส เอ็น เค ห้าสี่ห้า ตัวล่างนะครับตัว เอ็น เค หนึ่งหกห้า นะครับกำลังขับถึง หนึ่งพัน วัตต์เลยนะครับผมตัวปรี สองพันสองร้อยเก้าสิบ ตัวกลาง power นะครับแปดร้อยวัตต์ สามพันสามร้อยเก้าสิบ ตัวล่างสุดนะครับเป็นตัว power นะเป็นตัว power หนึ่งพัน วัตต์นะครับ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองสินค้าดีๆแบบนี้จากทางนากาชินะครับใครซื้อไปก็ชอบมีคุณลูกค้ามาชื่นชมนะครับมีคุณลูกค้ามาซื้อซ้ำมาบอกต่อกันเพียบอ่าทางร้านเรานะตรงนี้จัดส่งให้ฟรีตัวเครื่องเสียงเนี่ยตรงนี้มีประกันให้หนึ่งปีนะครับเนาะแต่ว่าตัวลำโพงตัวดอกเนี่ยจะไม่ได้มีในส่วนของรับประกันนะครับแต่ว่าทางเราเนี่ยได้มีการเทสได้มีการทดสอบนะครับก่อนที่จะจัดส่งให้อยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเนาะถ้าเกิดอยากได้ตัว power นะครับขับสิบห้านิ้วได้แบบสบายๆนะครับคุณลูกค้าก็ตัวหนึ่งหกห้ากันไปบอกเลยว่าเจ๋งจริงกันอย่างแน่นอนนะครับดอกสิบห้านิ้วห้าร้อยวัตต์ได้สี่ใบเลยครับสำหรับตัวหนึ่งหกห้า power พันวัตต์เต็มเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณลูกค้าสินค้าของทางเรานะครับได้รับมอกนะครับรับรองได้เลยในเรื่องของมาตรฐานนะฮะผมเชื่อว่าคุณลูกค้าหลายท่าน อยากที่จะมาฟังเสียงจริงของจริงเครื่องเสียงจริงอะไรกันแบบนี้ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้มาเลยนะฮะวันนี้ให้มาเลยอยู่ที่เอกชัยหนึ่งร้อยสิบตรงนี้นะครับแนะนำนะครับบอกต่อกันไปเลยนะว่าให้มาใช้กับทาง นากาชิไม่ว่าจะเป็นลำโพงนะครับไม่ว่าจะเป็น power นะครับไม่ว่าจะเป็นปรีหรือหรือว่าจะเป็น mix นะครับตัวนี้มีให้ครบเซตนะครับกันอย่างแน่นอนนะวันนี้ New Year จากทางนากาชินะครับต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ